ไขมันที่เผาผลาญแล้วไขมันหายไปไหนสงสัยกันไหมคะ หลายคนไม่รู้มาก่อนเลยว่าไขมันที่เผาผลาญแล้วถูกขับออกทางไหน มาทายกันค่ะ หนึ่ง ถูกขับออกทางเหงื่อ สอง ทางลมหายใจ สาม ทางปัสสาวะอุจจาระ จริงๆแล้วเมื่อร่างกายเผาผลาญไขมัน เซลล์ไขมันจะแตกตัวออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกขับออกทางลมหายใจ ส่วนน้ำจะถูกขับออกทางเหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ น้ำตา จากงานวิจัยนี้เขาบอกเลยว่าไขมัน สิบ กิโล แปดจุดสี่ กิโลจะถูกขับออกมาทางลมหายใจเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ และ หนึ่งจุดหก กิโลเนี่ยถูกขับออกมาทางน้ำเป็นเหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ หรือว่าน้ำตา นั่นหมายความว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของไขมันที่เผาผลาญถูกขับออกมาทางลมหายใจ สรุปคือไขมันที่เผาผลาญแล้วส่วนใหญ่ถูกขับออกทางลมหายใจ ยิ่งหายใจออกเยอะ ไขมันก็ถูกกำจัดออกเยอะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับสุขภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้กดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ